ใครได้ยอดอนุมัติหรือว่ายอดพรีนะคะ แล้วไม่เข้าใจนะ พี่แต้วนำตัวอย่างหนึ่งของน้องๆที่ส่งมาให้นะ เดี๋ยวพี่อธิบายให้นะคะสินเชื่อแบงก์สีชมพูค่ะ เราไปชมกันนะคะ แต่ก่อนอื่นฝากกด follow ด้วยนะคะ เป็นผลพรียอดของแบงก์สีชมพูค่ะ มีวงเงินเคหะนะคะ ก็คือเขากู้ซื้อใช่ไหม กู้ซื้ออาจจะเป็นคอนโดหรือเป็นบ้าน เรียกว่าเคหะนะคะ วงเงินกู้ 1,485,000 บาท 14 ปีมาจากไหน มาจากอายุเอา 70 นะคะ มาลบ 36 ปี ก็จะเป็นระยะเวลากู้คือ 34 ปี คือออมสินนะคะ อายุสูงสุดในการกู้คือ 70 ปี อัตราดอกเบี้ยตัวนี้นะ ถ้าเขาให้มาแบบนี้นะคะ เดือนที่ 1 1.99 ผ่อนเดือนละ 5,100 ตัวนี้คือประมาณเงินงวดนะคะ เงินงวดว่าเราจะผ่อนเดือนละประมาณเท่าไหร่นะ เดือนที่2เดือนที่ 7 ถึงเดือนที่ 12 เริ่มงงแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะมี MRR ลบ 3.685 แล้วก็ผ่อนเดือนละ 6,500 ตัวนี้คือแบงก์จะกำหนดมาให้ว่าให้ผ่อนเดือนละประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ปีที่ 2 ปีที่ 3 ก็มี MRR ลบ 3.295 ผ่อนเดือนละ 7,500 เป็นดอกเบี้ยลอยตัวตั้งแต่เดือนที่ 7 เป็นต้นไป สังเกตว่ามี MRR เข้ามาเกี่ยวข้อง พี่แล้ว MRR คืออะไร แล้วมันเท่าเป็นตัวเลขเท่าไหร่ MRR ค่ะ เป็นค่ากลางสำหรับการคำนวณดอกเบี้ยลอยตัว เขาเรียกว่าลอยตัวคือมันลอยไปเลยค่ะ ดอกเบี้ยจะประมาณเท่าไหร่ มันขึ้นอยู่กับดอกเบี้ยนะ เวลานั้นๆนะคะ ซึ่งรอประกาศอีกทีนึง แต่ณเวลานี้เนี่ย ถ้าเราเข้าไปค้นใน Google ใน Facebook ของเว็บไซต์สีชมพูนะคะ ก็จะเห็นว่าเขากำหนด MRR อยู่ที่ 6.995 นะ ดังนั้นหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นผู้กู้ เราต้องมาลบเองนะคะ เดือนที่ 1 ถึง 6 เนี่ย 1.99 ใช่ไหม เขาบอกมาแล้วนะคะ ด้านบน เดือนที่ 7 ถึง 12 6.995 มาลบ 3.185 ก็จะอยู่ที่ 3.81 ปีที่ 2 ปีที่ 3 ก็อยู่ที่ประมาณ 4.875 ค่ะ พอเรารู้แบบนี้เราจะได้วางแผนการเงินได้ถูกว่า เราอะจะไปโปะต้น พี่แต้วแนะนำว่าโปะต้นตั้งแต่ปีแรกงวดแรกให้มากที่สุด เพราะว่าดอกเบี้ยบ้านเป็นดอกเบี้ยลดต้นลดดอกค่ะ ถ้าเรายิ่งโปะเยอะมันก็จะยิ่งลดเยอะนะคะไซทองก็คือวงเงินประกันสินเชื่อ ทุนก็คือตัววงเงินที่เรากู้นะคะ อยู่ที่ 1,485,000 บาท ซึ่งคุ้มครองระยะเวลา 10 ปี ค่าเบี้ยของเขานะคะ อยู่ที่ 38,439 บาท แต่ว่าเขาเก็บอยู่ที่ 47,000 ใช่ไหมคะ เอ้า แล้วมันหายไปไหนล่ะ ที่เหลือเป็นค่าตัวนี้ค่ะ ค่าประกันอัคคีภัย 8,561 บาท 2 ก้อนตัวนี้จะรวมกันได้อยู่ที่ 47,000 ค่ะ ระยะผ่อนเนี่ยเขาจะคิดอยู่ที่ 30 ปีนะ ถ้าหนูไม่ทำประกันได้ไหม ก็ได้ สินเชื่อไม่สามารถบังคับให้เราทำหรือไม่ทำประกันได้นะคะ ถ้าผู้กู้เสียชีวิตเนี่ย ทายาทก็ไม่ต้องรับภาระใช้หนี้ต่อแล้ว